อีก 18 วันผมจะอายุ 30 แล้วนะฮะ วันนี้วันสิ้นปีครับผมก็มีอยู่ 2 ตี้ ตี้กลางวันก็คือกับไอ้นครอไอ้หนุ่ม editor ของไฮไลท์การ์ตูนคลับและงานตัดอื่นๆที่เนี้ยบๆของการ์ตูนคลับมันตัดนะ แล้วก็อีกตี้หนึ่งตี้กลางคืนต้ากาคุเดส คอนเสิร์ตหน้าซีคอนมีโพลีแคททรีแมนดาววอร์เดนด็อก แต่มันอะอยากดูถึงแค่ Three Man Down เว้ย แล้วมันอะชวนผมไปหาร้านนั่ง hang out กันต่อ เอาจริงไหมแค่ตี้แรกอ่ะกูก็สายแล้ว คือแม่งนัดเที่ยงเว้ยแล้วกูเพิ่งออกจากบ้านแล้ว กูอยู่ตั้งเนี่ย ศาลายา บอกนักคลินไปแล้วล่ะว่าถึงแล้วแต่ว่าก็บอกรอมันตอบ มาดูน้ำหอมที่เล็งไว้ก่อนนะก็อย่างกลิ่นที่เขา ปล่อยเรียกลูกค้ามา มันคือกลิ่นที่ชื่อ Gentle Garden นะ เป็นกลิ่นแบบเมลอน ซึ่งผมอ่ะ ชอบเมลอน ชอบกลิ่นเมลอนอยู่แล้วไง ก็เลยแบบว่า เงินออกก็เลยว่าอยากจะโดนสักขวด แต่จริงอ่ะ มีกลิ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันก็น่าโดนไม่แพ้กันเว้ย Ruby Ray กลิ่นองุ่น คิดหนักเลย และพี่คนขายไม่อยู่
พี่ต้องตีพี่นายให้ตาย
เลยเท่าไหร่
อ่า
5
ยากเลยหรอกพี่
มันอาจจะเป็นไปได้นะโอกาส
ไม่ยากเลยหรอกพี่ Energy 1ครับ2มีหัวใจผมว่าพี่ต้องตีว่ะผมว่าพี่ต้องตีแล้วเพราะว่า
ถ้ามันออก
ไม่งั้นพี่นายได้แต้มไม่งั้นพี่นายได้แต้ม
วนไป99แล้วอะ
ใช่
เออ
ตี2ครับ Energy มาอีก1ครับแล้วก็2แต้ม
พออีกรอบปะ
Energy พี่ว่าผมว่าพี่สลาดดีกว่าไหมหรือว่าพี่จะรอซื้อการ์ดเพิ่ม
ปากนี่เหี้ยโจ๊ก
เอ้ากู
แนะนำไงแนะนำเกมจะได้นานๆ
เออ ปาก
เกมจะได้นานๆไง
มีเงินอะไรให้เขาไหมครับ มีอะไร
ผมไม่มีนะเพราะผมบริสุทธิ์ใจเหี้ยๆเลย ลูกค้าตัวผมก็ได้นะครับเชิญเลยครับ เอาเลยครับ
เชิญ
ปล่อยครับ
ครับ
ถ้าปล่อยคือเปิดได้เลยครับ
เปิดได้เลยเฉลยใช่ไหม
เปิดได้เลยเฉลยเลย
ไอ้ควาย
เฮียความอะไรความ
ค่ะ
อะไรหรือ
เอาขนมปังมาสามแถวจ้า
ดมดมดม
ขนมปังเพิ่งอบร้อนๆเลย
ขนมปังฝรั่งเศสมันจะมันแข็งอย่างเลย
บาเก็ตบาเก็ต
ผมเมาผมเมา
แป๊บนึงนะ แข็งปะเนี่ย
ลองกัดดูก่อน
รู้สึกว่าของอันนี้น่าจะไม่ค่อยดีนะมีอะไรจะพูดไหมล่ะคุณหนู
บริสุทธิ์ใจไม่เหมือนกับคนเมื่อกี้หรอกจ้ะ
Persuasion check ครับ
มิตรเต่าดี20ให้ยืมไหม
ผ่านแค่ห้าพอ
เฮ้ยตรวจ แย่แล้ว
ผ่านมาแล้ว
เรียบร้อยครับ
ขนมปัง2ไอ้นี่คืออะไร
อ่า
ไอ้นี่คืออะไร
เอามาของขนมปัง
เอามานวดแป้งเอามานวดแป้ง
อ่ะอันนี้เอาไปได้ อันนี้ไม่ได้4 บาท4 บาทด้วย
จ่ายครับจ่ายครับ
4 บาทเอามา
พันดีช่างเอาเหลือเกิน
แล้วมันไม่ติดอยู่บนเขาแต่แรก
ใครจะไปรู้ว่าคุณจะเปิดไว้
ผมมีชีสมาสองก้อน
ไอ้ฝรั่งไง
กินตู้ตู้น่ะกินตู้ตู้น่ะมีอะไรจะเสนอไหม
ท่านอยากตรวจท่านก็ตรวจเลย
อ่ะกูตรวจเลย
ผมบอกแล้วผมบอก
ขอโทษนะครับ
ผมบอกแล้ว
จ่ายค่า
ขอโทษนะครับ
เอามา4 บาทนะท่าน
ไอ้ยี่4 บาทเมื่อกี้ อ่ะคนต่อไปมา
แอปเปิ้ล3แอปเปิ้ลพันธุ์ดี ปลูก จากตีนเขาภูเขาไฟฟูจิ
ใช้ปุ๋ยอะไรในการ
เดี๋ยวพันนี้ไม่ว่าหรือพันทายนรสิงห์เนี่ยนี่
ใช้ปุ๋ยคอกจากวัวมัสสกะฟาร์มใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันเลยนะ ดม
5 บาทปล่อยเลย
เฮ้ยมันคือแอปเปิลจริง
ๆเอาก็แล้วแต่
5 บาทปล่อย5 บาทปล่อยเลย
ปล่อยเลยใช่ไหม
ใช่5 บาทปล่อยเลย
เอาไป
ไอ้นี่
เชิญ
ดูดิ
อยากจะรู้จริงๆเลยว่ะ
มันมีอะไร
unbox ดิ
เหลี่ยม
โอ้โหเอ้าอ๋อแต่มันมีขนมปังมาแซมด้วยมันมีขนมปังมาแซมด้วย
2 บาท
คุ้มไหมเนี่ย
2 บาท
ก็ไม่คุ้มดิ
ไม่ต้องจ่ายเพราะว่า
ไม่แต่ได้
เพราะไม่ได้ตรวจไง
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าผมตกกระดาษไอเนี่ยไม่รอด พี่แหลมครับเอาของเข้าเลย
ชีส3
เสียกำลังนับเงินไอ้พวกคนจน คนจน
ไอ้หน่วยงานราชการมันขิงมันเหยียดคนว่ะ
ไหนไอ้จน หน้าตา
ชีส3
เอาอะไรมาเนี่ย
ชีส3
ชีส3
ชีสจากจามารีป่า
จามารีป่า
ที่เลี้ยงตรงตีนเขาหิมาลัย
อะไร
เออ
หิมาลัยคืออะไร
มันคืออะไรเอาไอ้เหี้ยมีความรู้หน่อยดิคุณไม่ควรตรวจคนเข้าเมือง
อะไรผมอยู่บอร์เดอร์เกต
สอบราชการผ่านได้ไงเนี่ย
ผมอยู่บอร์เดอร์เกตผมเป็นชาวบอร์เดอร์เกตโดยกำเนิด
ไอ้เหี้ย
รู้สึกว่า เงินจำนวน5 เหรียญนี่มันจะน้อยไปหน่อยนะเหมือนว่าข้าจะไม่ให้เจ้าเข้าไป6 บาทนี่ก็ยังไม่พอข้ายังไม่อยากให้เข้าไปจะไปไหนก็ไปไป
โอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันต่อนะ คนเยอะนะวันนี้ โอเคเราจากที่ไปเล่นบอร์ดเกมแล้วก็กินมื้อเย็นมา ครับผม สุดท้ายก็ได้ซื้อน้ำหอมแล้วนะ ชั่งใจอยู่นานสองนานมากระหว่าง Gentle Garden ที่เป็นกลิ่นเมลอนกับ Ruby Ray ที่เป็นกลิ่นองุ่น ตอนแรกอ่ะผมชอบ Gentle Garden มากกว่าแต่ว่ากลิ่นคือแบบหวานอ่ะ หวานมากอ่ะ1290ใช่ไหมฮะ โอเคครับผม เขาใส่โน้ตไว้นี่นะฮะ โอเคครับผมตอนควักตังจ่ายตะเกีย พี่เขาบอกว่า Gentle Garden อ่ะ ผู้ชายใช้น้อยมากใช้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง คือด้วยความหวานของกลิ่นนั่นแหละ ผู้ชายเลยไม่ค่อยซื้อมาใช้แต่ก็มีนะ ชิบหาย Polycat ขึ้นเล่นแล้วอู้ คนเยอะกว่าที่คิดแฮะเอาจริงปีก่อนๆคนก็เยอะนะ Polycat ขึ้นเล่นไปแล้ว เศร้าอ่ะ
ปีตอนนี้ต้องหาให้เธอ สิ่งใดเหมาะสมเป็นของขวัญให้เธอและไม่อีกแล้ว
มันจะทนไม่ไหว แบบนั้น ตอนคนที่เธอรักเสิร์ฟไป ฉันยังอาวรณ์อยู่
ก็รู้ว่าเธอดีใจแค่ไหน เวลาที่เธอได้รับดอกไม้ ก็ความว่ารักใคร คนที่เขาบอกจะไม่ใช่ตัวฉันบอกจำไว้ ฉัน I want you ทุกคน Baby I want you ถ้าเกิดว่าเราออกไป การกำลังจะดูแค่ไหน ฉันจะเลือกทางที่สบายใจเก็บความลับที่เธอก็สวยงามเพียงใด โอ้ ชอบมองสายตาเธอก็ไม่รู้ ว่าฉันชอบมันมากเท่าไร ชอบฟังเสียงในตอนที่เธอใช้บอกกับฉัน ฉันเป็นเพื่อนเธอคนหนึ่ง อาจไม่มีหนทางให้เป็นอย่างหวังแต่อย่างน้อยก็ไม่เธอไม่ผิดหวังหากมันเธอไม่เจอหน้าเธอทุกวันก็พอจะรับไว้ ทุกคน เป็นคนที่เธอไว้ใจ จะดีเท่าไรไม่เสี่ยงเกินไป วันนี้เพราะมันอาจจะไม่คุ้มกันอยากเป็นคนสำคัญแค่เพียงแล้วกันเพราะฉันไม่มีเธอไม่ได้
มาเดี๋ยวเรามาบันทึกนะฮะความทรงจำนิดนึงเดี๋ยวเรามาวีฟี่กันหน่อยดีกว่านะฮะเดี๋ยวขอเชิญช่างภาพนะฮะ
ได้ฟังพบกันใหม่แล้ว แม้จะแค่
ด้านหลังผมขอดวงดาวอีกรอบนะ
และแล้วก็
ความสวยงามจะได้เห็นนะว่าดว้งดาวของเราเนี่ย
รู ว่าคนที่จบกันไป
ยาวไปถึงไหนเอ่ยด้านหลังนะชูดวงดาวมาแล้ว
โอ้โอ
มาวีฟี่กับ้โพลีแคทหน่อยมานะฮะ
ด้วยคำที่บอกว่าเราจะมาพบกันใหม่
หนึ่งสองสามเฮ้
แย่ ว่าจะไม่พบกันอีก
รอบนะอีกรอบอีกรอบให้พร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
จากโอ้ข่าวนี้ไม่อยากให้ดูโหดร้าย
โอ้ นะเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะครับ
รู้ดี
หนึ่งสองสาม
ในตัวใดเคยจะทำให้เธอต้องลำบาก
ขอบคุณครับขอบคุณมากมากขอเสียงให้โพลีแคทอีกสักหนึ่งรอบค่ะ
อยากให้รู้เอาไว้
ไหนๆวันนี้เราได้อยู่ด้วยกันนะฮะเดี๋ยว่พูดคุยกับโพลีแคทสักนิดนึงดีกว่า
เย และผลคือเขาจะไป เพราะรักนั้นเธอจะไม่ยอมให้เธอปล่อยไปเธอกังวลแม้แต่น้อย
สักหนึ่งนิดนะฮะไหนๆวันนี้ โพลีแคทได้มีโอกาสมาเยือนนะฮะที่ซีคอนพระราม 2026อีกหนึ่งครั้ง
จบแล้ว นั่นไง
อะไรสักอย่างก็ขอให้ทุกคนได้เริ่มนะครับผมแล้วก็สมหวังด้วยนะครับผม
ไอเฮียตาอยู่ดี อ้าว
ขอเสียงคนอยากฟังเพลงรักข้ามปีหน่อยได้ไหม ขอเสียงคนยังฝันถึงแฟนเก่าหน่อยได้ไหมเอ่ย
ไม่กูไม่ฝัน
ตอนนี้ไม่ต้องฝันแล้วเพราะทีมดาวรออยู่
เย้
สิ่งที่ฉันทำขอโทษที่ทำให้เธอเสียใจ
คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน
ฉันก็ใช้ชีวิตไป แค่ผ่านไป
เท่านั้น เท่านั้น
ตอนที่เธอยืนอยู่ตรงนี้ใจของเธอไปอยู่ที่ไหนช่วยบอกฉันและช่วยพูดให้ฟังได้ไหม นี่ฉันเดินเข้ามาแทนเขาหรือเป็นได้แค่คนอย่างเขา ถ้าไม่จริงเธอก็น่า รู้มาไม่ใช่ไป ข้างข้างถ้าเธอรักเขาหมดใจและที่ผ่านมาฉันนั้นเป็นใครก็โง่เองไม่น่าจะไปเชื่อใจเธอยังรักเขาต่อไปฉันก็ควรจะไว้ใจไว้ใจไว้ ชั่วคราวแค่คืนให้เธอพอใจถ้าเขาก็มาเดี๋ยวเธอก็ไปยังคงเป็นทั้งหมด รักแค่คงแค่เหงาให้ เธอ ฉันที่ต้องมองกระจกและบอกตัวเองที่ยังจมอยู่กับน้ำตา I'm crying, crying for you มีเธอก็คงไม่เป็นอะไรไม่เธอมันก็ไม่ได้ ฉันยังไม่ได้
แต่ขอบคุณมากเลยนะครับเมื่อกี้แก๊งผู้ชายด้านหน้านี่สุดยอดเลย ซ้อมมาเหรอ ออกมาเจอกันตรงนี้ เฮ้ยเข้าขากันเร็วอยู่นะ วันนี้ ใครเมื่อกี้ถามไปแล้ว ตั้งใจมาดูทูเมนาวกันใช่ไหม สวัสดีฝั่งนู้นด้วยนะ สวัสดีข้างหลังด้วยนะครับ ข้างนอกข้างล่างด้วยนะ มากับใครกัน
ไม่ เก่งเธอก็คงจะรักและรู้เรื่องนี้ดีกว่าใคร ใคร และเหตุผลที่
มันดูแปลกๆแล้วมันกับกูโอเคมาพร้อมกันนะ มา
ช่วยเดินไปบอก
เขาเลยว่าฉันไม่ให้ไป ไปหลอกเขาที ว่าฉันนั้นมีความหมาย เรา มา ทำให้เธอหวั่นไหว โดยไม่ใช่ เรื่องจริงจากนี้ไม่ต้องวุ่นวาย
กันนี้ บอกฉันว่าเธอจะไป จะคอยกับเขา ช่วยเดินไปบอกเขาเลยว่าฉันไม่ได้ไป แล้วบอกเขาทีว่าฉันมีความหมายขอแค่ เขามา ทำให้เธอหวั่นไหว มันไม่ใช่เรื่องจริงจากนี้ไม่ต้องวุ่นวาย ทุกทีที่ฉันมองหน้าเธอมันก็เบลอ ฉันยังคงมีแต่เขาในใจฉันยังคงมีแต่เขา
เพราะว่าทุกทีที่ฉันบอกเธอไว้ ฉันอยาก ไม่อยากให้เธอ ปวดร้าว ไปจากฉันเธอ จบคอนแล้ว เย้ สนุกเสียดายกูมาไม่ทันเพลงจอห์นคะ
ที่แมนดาวมีหลายเพลงที่ไม่เล่นแต่ก็รอดูคอนใหญ่ แต่ก็ นึกว่าจะไม่เล่นรักใครไม่ไหวแล้วแม่งเล่นในเพลงสุดท้ายเลยก็ดีใจ ดีใจที่ได้ฟังสด
ก็ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้ดู Polycat นะกูวนกลับมา Polycat อีกแล้วคือ เสียดายอ่ะมาไม่ทันเพลงพบกันใหม่เว้ยเพราะว่าผมต่อแถวอยู่นู่น ได้ฟังหลาย ๆ เพลงก็นึกว่าจะไม่เล่นเพื่อนไม่จริงแต่แล้วเพราะเป็นเพลงนี้ผมชอบมากเว้ย
มันเป็นเพลงขายของ Polycat เหรอ
แต่ที่กูชอบที่สุดก็แน่นอนว่าพบกันใหม่เว้ย
ซื้อบัตรได้ไหมฮะ
มันมีคำหนึ่งเว้ยที่กูชอบมากเว้ย ไม่มีอะไรใจร้ายเท่าคนคิดจะไปแต่ปิดและซ่อนมันเอาไว้จริงมันไม่มีการจบความสัมพันธ์อะไรที่มันเหี้ยไปยิ่งกว่าการไปแล้วไม่บอกเว้ย
แล้วสุดท้ายครับฝากคอนเสิร์ตใหญ่นิดนึงฮะ
ดังนั้น
เจอกันแน่คอนเสิร์ตใหญ่ปีหน้า
เจอกันครับคอนเสิร์ตใหญ่ที่แมนดาว
ขอให้กดบัตรทัน
มึงอะกดบัตร สู้ๆ
ซื้อบัตรได้ที่ออทิเก็ต
ออทิเก็ตนะไม่ใช่ไทยทิเก็ตโอเค เรา6ขวดส่งท้ายปีไหวใช่ไหม
ไหวยังไม่ได้กินเลยเนี่ยรอกินข้าว
อ่าฮะคุณสั่งอะไรไป
สั่งกะเพราปลาหมึก รอเขามาเสิร์ฟ
เขามีกับแก้มอะไรเปล่าวะ
อะไรนะ
เขามีกับแก้มอะไรเปล่าวะ
มีถ้าพี่จะสั่งก็ดู
ได้เดี๋ยวกูดู เพราะบางขายถั่วไม่น่าจะเข้ามาขายในนี้ได้ใช่ไหม <laughs> เขาเอาอาหารมาเสิร์ฟแล้วนะครับแต่ว่าเขาลืมช้อน เนี่ยมึงจ้วงแดกเลย
จะได้กินข้าวกี่โมง
ใส่แดน่าสวยด้วย ใส่แดน่าพิธีกรอะ เอาไหม เหี้ยระวังเดี๋ยวมันหก หลบๆก็ได้เดี๋ยวมันหกใส่แล้วเดี๋ยวมันหกใส่เบียร์
น่าจะมีเลขอยู่
เฮ้ย 5 4 3
9 8 7 6
3 4 3 Happy New Year เว้ย เฮงรวยๆโอเค และอย่าลืมเลี้ยงพี่ด้วย
ได้
ในอนาคต กูยังไม่ได้ปิดคลิปเว้ย
ได้มา อันนี้คลิปของวันที่เท่าไหร่
อีก18วัน
อ๋อ18วัน
เอาจริงป่ะเนื่องจากว่ากูเกิดวันที่18ของเดือนมกราไง ทุกครั้งที่แม่งพ้นปีใหม่อ่ะสิ่งแรกที่กูคิดเลยก็คือ อีก18วันกูจะแก่ขึ้นอีกปีหนึ่ง และมันก็จะเป็นเช่นนั้นเสมอ เอาจริงกูรู้สึกว่าอนาคตแม่งไม่แน่ไม่นอนเลยเว้ย ดังนั้น อยากทำอะไรทำ สำเร็จก็ดี ล้มเหลวก็เรียนรู้จากมันและเอาใหม่
โอเคโอเคพี่
กูก็หวังว่าน้องกู จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และอย่าลืม มาเลี้ยงข้าวกูด้วย โอเค
โอเคพี่โอเคได้
สัญญาไอสัตว์ ถ้าเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนีฉันไปให้ไกล อย่ากอดฉันไว้เลย
เกลียดเพลงนี้มากกู
อย่าอยู่กับฉันเลย คนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้แบบฉัน ไม่คู่ ธรรมดาครับผม ปกติเปิดถึงกี่โมงฮะ
ปกติคนขายตีหนึ่ง
ตีหนึ่งอ่ะ
แต่วันนี้มันไม่ปกติ
มาเร็ว
อ่า
นี่มาแต่2 ทุ่ม
ได้ เดี๋ยวผมรีวิวให้ว่าอร่อยแค่ไหน
ไม่งอก
ไม่งอก โอเค ของผม อุ๊ย ขอช้อนใหม่ได้ไหมฮะ เฮ้ยยังถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
มึงไปตัดเองเหี้ย
ทำช้อนเขาหล่นอะไรเงี้ย ขอซดน้ำซุปหน่อยนะ
ครับ เป็นไง
อร่อยมากป้า
เรียกเขาน้าเหอะ
นะอร่อยครับน้า
หน้าเขาเด็กมาก เออปรุงก่อนปรุงก่อนนะ
ปรุงเหรอ มีถั่วไหมฮะ ขอถั่วหน่อยฮะ โอ้ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ รู้ไหม
ครับ
กูอะชอบกินถั่วมากเว้ย
เออมึงเดี๋ยวมึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
อะไร
โอเคพูดใหม่
กูชอบกินถั่วมากเว้ย
เชื่อ ถั่วเขาจะหมดแล้วพี่
ขอบคุณมากครับผม ถั่วมีโปรตีน
ใช่โปรตีนดีด้วย
ใช่โปรตีนนี้ด้วย
ไงอร่อยไหม
อร่อยเสียอย่างเดียว กินถั่วเยอะๆแล้วมันจะตดเว้ย
เอาจะไปซีเรียสที่อะไรมีอยู่คนเดียวพี่
ใช่ไหม
แต่ว่าไม่นะ
หรอ
มันแล้วแต่คน ระบบเผาผลาญไม่เหมือนกัน
ครับผม
แล้วแต่คน
ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำอยู่ตรง
นิรันดร์นิรันดร์
นิรันดร์เรสซิเดนต์5เยื้องๆกัน
อ่ะ
เนี่ยอยู่เยื้องๆตรงนั้นอ่ะ
เออเฮีย
มากินมาอุดหนุนคุณน้าได้นะฮะ
กูก็ทำหน้าที่เป็นตากล้องที่แสนดี
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากน้องรัก เออจะว่าไปกูถ่ายคลิปโปรเจกต์นี้มา10 กว่าคลิป กูไม่เคยบอกให้คนดูกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์เลย ในวาระดีถีขึ้นปีใหม่ ถ้าดูคลิปนี้อยู่
อืม
กดไลค์ กด Subscribe และแชร์ต่อไปให้คนที่คุณรักดูด้วย
ครับ
ก็อย่างหลาย ๆ วันที่ผ่านมาในโปรเจกต์เนี่ย ผมไปดูทั้งคอนเสิร์ตค็อกเทล ผมทำเกี๊ยวหมูให้คุณกิน
อืม
ไม่ดีคุณทำเกี๊ยวหมูให้คุณดู
อ่า
ฝากด้วย
ครับ
และเจอกับผม ปี 2026 เดี๋ยวผมกินนี่หมด
ไม่
ครับ โอ้โหมีน้ำไหมผมมาก
ครับ
ปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ